สวัสดีค่ะทุกคน Sora Reader นะคะ คลิปนี้จะสรุปหนังสือทั้งหมดที่อ่านในเดือนมิถุนายนกันค่ะ ล่วงเลยกันมาจนเกือบจะเดือนสิงหาคมแล้วนะคะ เราเพิ่งจะมีเวลาในการสรุปหนังสือที่อ่านในเดือนมิถุนายนนะคะ เอ่อ มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย เอาจริงเป็นเดือนที่อ่านหนังสือน้อยนะ เป็นเดือนที่วุ่นวายในเรื่องของงานประจำมากๆค่ะ แล้วก็มีเรื่องของ การเจ็บป่วยนะคะ คือเราไปหาหมอบ่อย คือช่วงนั้นอะเราทำงานใช้คอมพิวเตอร์เยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ปวดตามาก ก็เลยต้องไปหาหมอตานะคะ ก็มีการพักสายตาอะไร blah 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 ก็ว่าไป นั่นแหละก็เลยเป็นเหตุผลให้เดือนมิถุนายนเราอ่านหนังสือได้น้อยกว่าเดือนที่ผ่านๆมานะคะ อ่ะ มาดูกันว่าที่ว่าได้น้อยๆเนี่ยนะ มันมีอะไรบ้างค่ะ สำหรับในเดือนมิถุนายนนะคะ เราอ่านหนังสือไปทั้งหมด สิบเอ็ด เล่มค่ะ สิบเอ็ด เล่มที่ว่านี้นะคะ ก็อย่างที่บอกอาจจะโกงๆนิดนึงก็คือเป็นมังงะอยู่ แปด เล่มนะคะ เป็น fiction อยู่ หนึ่ง เล่ม แล้วก็ non-fiction สอง เล่มค่ะ อ่ะ มาดูกัน เริ่มกันที่มังงะกันก่อนแล้วกันนะคะ มังงะที่เราอ่านในเดือนนี้นะคะก็คือเกิดใหม่เป็นลูกโอชิค่ะ เกิดใหม่เป็นลูกโอชิในเล่มสองถึงเล่มเก้านะคะ เล่มเก้าเนี่ยคือเพิ่งออกมา สามสิบ มิถุนาแล้วเราก็ซื้อแล้วก็อ่านจบในวันที่ สามสิบ มิถุนาเลยค่ะ ก็ในเดือนเอ่อพฤษภาเนี่ยเราอ่านเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเล่มหนึ่งไปค่ะ แล้วรู้สึกว่าชอบมากนะคะ ประทับใจมากก็เลยตามอ่านเล่มที่เหลือนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็ออกมาทั้งหมดอยู่ เก้า เล่มนะคะ อ่าเรื่องย่อคร่าวๆของเรื่องนี้ก็คือ อ่าเป็นเรื่องของคุณหมอคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นหมอสูอยู่ตามบ้านนอกอะไรเงี้ยค่ะ เขาดูแลเด็กคนหนึ่งที่เป็นโรคมะเร็งนะคะ แล้วเด็กคนนี้ก็เหมือนกับเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเลยประมาณนั้น คงจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานนะคะ เด็กคนนี้เขาก็โอชิไอดอลคนหนึ่งนะคะ ชื่อว่าไอค่ะ คือแบบชอบมากในห้องมีแต่เรื่องราวของไอทั้งนั้นเลย ก็เลยทำให้คุณหมอที่ดูแลเด็กคนนี้ก็ได้ชอบไอดอลคนนี้ไปด้วยนะคะ จนเด็กคนนี้เสียชีวิตไปอ่ะคุณหมอเขาก็ยังชอบติดตามไอดอลคนนี้อยู่ต่อเนื่องนะ จนอยู่มาวันหนึ่งค่ะไอนะคะ ซึ่งเป็นไอดอลคนนี้ค่ะ ก็มาที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็มาคลอดนะคะไอเนี่ยเขาก็ปกปิดเรื่องราวที่ตัวเองท้องไว้เป็นความลับนะคะ ก็ไม่ให้ประชาชนรู้นะคะ ก็ถือว่าแบบเออโกหก ก็มองว่าวงการเนี้ยวงการไอดอลวงการบันเทิงเนี่ยมันคือเรื่องโกหกอยู่แล้ว จะโกหกอีกสักเรื่องหนึ่งจะเป็นอะไรไปนะคะ ในที่สุดแล้วค่ะไอเขาก็เลือกที่จะมาคลอดที่โรงพยาบาลที่ตัวพระเอกทำอยู่นะคะ คือความฝันของไอเนี่ยนอกจากจะอยากเป็นไอดอลที่โด่งดังแล้วนะ ไอก็อยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ เนื่องจากว่าไอเนี่ยโตมาในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้านะคะ ขาดความรักความอบอุ่น พอเขาท้องเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะเอาเด็กออก เขาอยากจะดูแลลูกให้ดีที่สุด อยากจะสร้างครอบครัวที่ที่ดีที่สุดอะไรประมาณนี้นะคะ พระเอกของเราก็เลยประทับใจแล้วก็โอเค ยินดีจะทำคลอดให้ แล้วในวันที่ไอจะคลอดเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุนะคะทำให้พระเอกเสียชีวิต พอพระเอกเสียชีวิตนะคะ รู้ตัวมาอีกทีหนึ่งก็กลายไปเป็นลูกของไอเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตอนที่เกิดใหม่เนี่ยก็ความทรงจำทุกอย่างก็อยู่ครบหมดนะคะ เลยตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะ support ไอให้ได้มากที่สุดนะคะ อยากจะ อยากจะช่วยส่งเสริมไอให้กลายเป็นคุณแม่ที่ดีให้ได้ แล้วก็กลายเป็นไอดอลที่เก่งที่สุดให้ได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วทีเนี้ยนะในเล่มหนึ่งเนี่ยมันก็จบแบบหักมุมอะจบแบบที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันมันจบอย่างนี้นะคะมันมันมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันน่าสนุกมากมันไม่ใช่แนวไอดอลทั่วๆไปแล้วมันคือการสืบสวนสอบสวนคือเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นหาความจริงนะคะอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยเนาะเออเราก็เลยอ่านเล่มถัดไปทีนี้หลังจากเล่มหนึ่งไปปุ๊บนะคะเล่มสองค่ะพอเล่มสองเนี่ยตัวละครนะคะพระเอกกับน้องสาวนะคะก็โตขึ้นมานะคะก็คือไอเนี่ยมีลูกแฝดนะแฝดหญิงแฝดชายทั้งหญิงทั้งชายเนี่ยค่ะก็เป็นคนที่เกิดในชาติที่แล้วแล้วก็ต่างมาเกิดใหม่ทั้งคู่แล้วทั้งคู่ก็มีความทรงจำของครั้งที่แล้วเหมือนกันนะคะแล้วทั้งคู่ก็เป็นโอชิไอสุดๆเหมือนกันนะคะตัวพระเอกกับคู่แฝดนะคะพร้อมที่จะเข้าวงการเพื่อที่จะตามหาความจริงใครที่เป็นพ่อแท้ๆของตัวเองแล้วใครที่เป็นคนทำร้ายไอประมาณนี้นะคะถ้าจะบอกว่าเราผิดหวังไหมก็ผิดหวังนิดนึงนะคะ <laughs> ทำไมถึงผิดหวังก็คือเออตอนแรกอะเราคิดว่าคือเล่มหนึ่งเนี่ยมันจบด้วยการที่แบบกระตุ้นให้เราค้นหาความจริงว่าใครที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้กันแน่นะคะแต่พอมาเป็นเล่มสองเล่มสามเนี่ยเล่มถัดไปจนถึงเล่มเก้าเนี่ยค่ะมันไม่ใช่ เรื่องของการตามหาความจริงแล้วอะอ่ะโอเคมันอาจจะมีอยู่นิดนึงนะคะแต่ว่าแต่ว่าเรื่องที่มันเสริมเข้ามาเนี่ยมันเป็นเรื่องของไอดอลทั้งนั้นเลยค่ะถ้าถามว่าสนุกไหมก็สนุกนะก็คือมันกลายเป็นชีวิตไอดอลนะคะมันกลายเป็นเรื่องดราม่าเรื่องชีวิตเรื่องที่นักแสดงหรือดาราหรือไอดอลแต่ละคนเนี่ยเขามุ่งมั่นขนาดไหนเขาทำขนาดไหนเพื่อที่จะแจ้งเกิดในวงการเพื่อที่จะชนะคนอื่นๆอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งถ้าถามว่าสนุกไหมมันก็สนุกแหละนะคะสนุกสนุกแหละสนุกเลยนะคะแต่ว่าออกจากผิดหวังอยู่นิดนึงก็คือเรื่องสืบสวนสอบสวนการตามหาความจริงอะไรเงี้ยมันมันน้อย <laughs> มันน้อยจนแทบจะลืมไปเลยว่าเอ้ยมันมีเรื่องนี้อยู่นะคะแต่สนุกสนุกนะก็ยังแนะนำให้อ่านอยู่นะคะเป็นมังงะอาชีพด้วยกันนะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอาชีพนักแสดงไอดอลนักร้องทีมงานเบื้องหลังหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงค่ะโดยมีการตามหาความจริงบางอย่างเป็นเบื้องหลังของซีรีส์นี้อ่ะเออเอาอย่างนี้แล้วกันนะถ้าถามว่าแนะนำไหมแนะนำนะคะอยากให้ไปลองอ่านดูนะคะในบางช่วงบางตอนอะเราก็ได้แรงบันดาลใจนะคะในการสู้ชีวิตพลังในการมุ่งมั่นในการทำงานของเด็กๆที่อยู่ในซีรีส์นี้นะคะก็แนะนำให้อ่านนะคะ เล่มต่อไปค่ะชีวิตดีอย่างอัศจรรย์เมื่อตื่นทุกวันตอนตีห้าค่ะเออสำหรับเล่มนี้เนี่ยเราอ่านเป็นรอบที่สองแล้วนะคะรอบแรกเนี่ยอ่านไปน่าจะประมาณ สอง สอง สาม ปีที่แล้วอะสมัยที่ยังเรียนป.โทอยู่แล้วก็เกิดวิกฤตชีวิตนะคะตอนนั้นเนี่ยเล่มนี้ช่วยชีวิตเราได้ช่วยชีวิตเราในแง่ที่เออช่วยจัดการช่วยแบบจัดระเบียบความคิดจัดสรรเวลาให้เราทำให้เรามีเวลาเพิ่มขึ้นในช่วงเช้าในการจัดการปัญหาต่างๆนะคะอืมแล้วทีเนี้ยช่วงเนี้ยตื่นสายไง รู้สึกว่าตื่นสายแล้วชีวิตแบบล่องลอยอะไรไม่รู้ รู้สึกว่าไม่ค่อยมีเวลาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะหยิบเล่มนี้เข้ามาอ่านอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับเล่มนี้เนี่ยมันคือวิธี มันคือวิธีปฏิบัติ มันคือแผนปฏิบัติงานที่จะช่วยให้เราตื่นเช้าได้นะคะ มันคือหนังสือที่ช่วยให้เราวางแผนการใช้เวลาได้ดีมากขึ้นนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเวลาที่ดีที่สุดที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยแล้วมันได้ใช้ประโยชน์มากๆเนี่ยค่ะ มันควรจะเป็นเวลาช่วงเช้านะคะ เพราะว่าช่วงเช้ามืดเนี่ยค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่เราตื่นก่อนโลก มันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนเวลามันจะเป็นของเราคนเดียว <laughs> เหมือนจะเป็นเวลาของเราจริงๆนะคะ ปาฏิหาริย์ของการตื่นตีห้านะคะ หมายถึงการกระทำที่มากกว่าปกติเพื่อการมีชีวิตที่ดีขึ้นในแต่ละวันก่อนมื้อเช้านะคะ รวมถึงการตั้งใจลุกออกจากที่นอนตอนเช้าด้วยความสดชื่น เพื่อทำให้เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปค่ะสำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ ในช่วงบทแรกเนี่ยเขาก็จะแนะนำนะเขาจะพูดคุยหรือแบบโน้มน้าวเราให้เรารู้สึกว่าช่วงเช้าเนี่ยมันดียังไง ในในในหนังสือเล่มนี้นะเขาก็พูดถึง เวลาช่วงเวลาตีห้าใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็บอกนะว่าตีห้าของทุกๆคนนะอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะ แต่โดยรวมเนี่ยมันหมายถึงการที่เราตื่นเช้าขึ้นอีกนิดนึงเพื่อที่จะมีเวลาที่มีประสิทธิภาพที่มันเพิ่มขึ้นนะคะ ในช่วงบทแรกเนี่ยเขาก็จะโน้มน้าวนะ เขาก็จะยกตัวอย่างมาให้เราได้เข้าใจว่าเออการตื่นเช้าขึ้น หรือการมีเวลาเพิ่มขึ้นในช่วงเช้านะมันดีกว่ายังไงบ้างนะคะ ข้อดีต่างๆที่เกิดขึ้นจากการตื่นเช้านะคะอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างนะเขามีอยู่ตั้งสิบข้อเดี๋ยวยกตัวอย่างนะคะหนึ่ง มีเวลามากขึ้นสำหรับการวางแผนในแต่ละวัน และลงมือได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง ได้พบกับช่วงเวลาที่เงียบสงบอย่างสมบูรณ์แบบ สาม มีการนอนที่มีคุณภาพมากขึ้น และรูปแบบการนอนที่ต่อเนื่องนะคะ สี่ มีพลังกายและพลังใจเพิ่มขึ้น และมีทัศนคติที่ดีขึ้น ห้า มีสมาธิมากขึ้น หก สมองปลอดโปร่งขึ้น แจ่มแจ่มใสขึ้น และความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น เจ็ด รูปร่างดีขึ้น และสุขภาพดีขึ้น แปด ประสิทธิภาพในการดำเนินชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เก้า มีความเป็นไปได้ที่จะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ และ สิบ คุณจะได้เข้าร่วมในกลุ่มพิเศษของผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง เออในส่วนที่สองของหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นแผนการค่ะ เป็นแผนปฏิบัตินะคะ มาให้เรามาช่วยเราวางแผนนะว่าเราจะตื่นเช้าได้ยังไงนะคะ อย่างเช่นขั้นตอนที่หนึ่งให้เราตั้งเป้าหมายในชีวิตนะคะ ตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรากำจัดปุ่มงีบหลับ สรุปและทบทวนแล้วก็เขียนแผนปฏิบัติการในบทต่อไปประมาณนี้นะคะ พอเราเขียนแผนของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาก็จะชวนเราสร้างระบบไตรมาสในการให้เราทบทวนนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำได้ดีหรือไม่ดีตรงไหนบ้าง ตรงไหนที่ทำได้ดีทำต่อไป อันไหนที่ทำได้อันไหนที่ทำได้ไม่ดีเนี่ยจะต้องแก้ไขในเรื่องอะไรบ้างประมาณนี้นะคะ สุดท้ายแล้วอ่ะในส่วนที่สามเนี่ยก็จะมี แผนปฏิบัติการสำหรับการตื่นตีห้าที่เป็นของเราเองนะคะ แล้วก็มีโปรแกรม สามสิบ วันในการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เราด้วยนะคะ เขาก็จะบอกว่า สามสิบ วันเนี่ยวันที่หนึ่งทำอะไร วันที่สองทำอะไร วันที่สามทำยังไง จนถึงวันที่ สามสิบ เลยนะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ เหมาะมากสำหรับคนที่ตั้งใจแล้วว่าอยากจะตื่นเช้าขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่รู้จะทำยังไง หนังสือเล่มนี้ก็จะช่วยให้เรามีแผนที่เป็นของเราเองนะคะ แล้วก็เหมือนแบบเออช่วยให้เราแบบเดินเหมือนเป็นไกด์อ่ะ เหมือนเป็นครู เหมือนเป็นโค้ชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเฮ้ยทำอย่างนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วคุณจะตื่นเช้าขึ้นได้ประมาณนี้นะคะ อืม ถ้าถามว่ามันได้ผลไหม มันเคยได้ผลกับเราเมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้วค่ะ แต่พอมาอ่านรอบสองนะ ไม่ว่ะ เฮ้ย มันเราก็ยังตื่น ไม่ได้ตื่นตีห้า เราก็ยังตื่นหกโมงครึ่ง เจ็ดโมงเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเอ้ยเราก็มาคิดนะว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมา ก็คิดเอาเองว่านะคะ อาจจะเกิดจากการที่เป้าหมายมันไม่ได้แข็งแรงเหมือนตอนนั้นแล้วค่ะ เป้าหมายไม่ได้ชัดเจนเหมือนตอนนั้น คือตอนนั้นเนี่ยอยากจะมีเวลาในการจัดการชีวิตในการทำวิจัยอะไรเงี้ย เพื่อที่จะให้มันจบเรียนจบป.โทให้ได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้มันไม่ค่อยมี <laughs> ไม่ได้อยากที่จะ productive ขนาดนั้นละมั้ง <laughs> ก็เลยทำให้ยังคงตื่นสายอยู่นะ ณ <laughs> ตอนนี้นะคะ เออ เดี๋ยวคงไปหาวิธีการใหม่ว่าจะทำยังไงให้ตื่นเช้าได้เหมือนเดิมนะคะ Non-fiction เล่มที่สองนะคะ ก็คือวิถีผู้ชนะฉบับคนเก่งแบบเป็ดค่ะ อ่า เล่มนี้เขาบอกว่าเป็นหนังสือขายดีทั่วอเมริกาเลยนะคะ น่าจะตีพิมพ์มาประมาณ สองสาม ปีที่แล้วแล้วแหละนะคะ เพราะว่าเราเคยคิดที่จะอ่านเมื่อนานมาแล้วค่ะ แต่ก็ไม่มีโอกาสได้อ่านสักทีนะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็ถึงคิวยืมใน ที เค Read พอดีก็เลยเออมีโอกาสได้อ่านนะคะ อืม สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ มันเป็น how to จริงจังเลยอะ มันเป็นหนังสือที่แนะนำในเรื่องของแนวคิดวิธีคิดนะคะ คือหลักคิดของหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า เอ้ย ถ้าเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อนที่แล้วเนี่ย เขาก็จะบอกว่า เฮ้ย คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะ ควรจะเป็นคนที่เก่ง เก่งลึก เก่งอะไรก็เก่งให้สุดไปเลยนะคะ แต่ว่าความคิดแบบนี้มันล้าสมัยไปแล้วนะคะ เพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องเก่งลึกขนาดนั้นนะคะ แต่สิ่งที่จำเป็นสำหรับในโลกปัจจุบันที่อะไรมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วๆนะคะ สิ่งที่ควรจะให้ความสำคัญก็คือควรจะเป็นคนที่เก่งรอบด้านมากกว่า เขาบอกว่านักธุรกิจตัวฉกาจ นักแสดงที่คนหลงไหลหรือคนที่ก้าวหน้าในอาชีพการงานนะคะ คือส่วนใหญ่อะมันไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดนะ แต่ว่าเป็นคนที่เก่งพอเอาตัวรอดในหลายด้านนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาบุคคลเหล่านี้เขาเลยเป็นคนที่เข้ากับผู้อื่นได้ง่าย แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาอยู่เสมอนะคะ สำหรับเล่มนี้นะ เออเรารู้สึกว่าโชคดีที่ไม่ได้ซื้อ โชคดีที่ยืมอ่านแบบไม่เสียเงินนะคะ เพราะเหตุผลที่เรารู้สึกแบบนี้เพราะว่าในช่วงแรกๆของหนังสือเล่มนี้เหมือนเขาก็จะให้คำแนะนำที่มันมีประโยชน์นะคะ ก็พูดถึงแนวคิดอะไรต่างๆนี่แหละว่าเออเราไม่ควรจะเป็นคนที่รู้ลึกอย่างเดียวนะ เราควรจะเป็นคนที่รู้กว้างด้วยนะคะ คือรู้หลายๆด้านอะพอเรารู้ประมาณนึงเราก็ขยายไปรู้อย่างอื่นอีกอะไรเงี้ยมันจะมีประโยชน์กว่านะคะเออซึ่งในส่วนแรกๆเนี่ยมันก็ดูเหมือนที่จะให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์จริงๆนะคะ แต่หลายๆอย่างนะคะเป็นเรื่องที่เรารู้กันอยู่แล้วอะแล้วในส่วนหลังๆนะเขาก็ยกตัวอย่างนะคะในส่วนหลังๆเนี่ยเขาก็ยกยกตัวอย่างในเรื่องของเขาเองในเรื่องของการออกกำลังกายการทำสมาธิการเอ่อเล่นเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันช่วยให้เขากลายเป็นคนที่เป็นผู้ชนะได้ยังไงอะไรเงี้ยนะคะ ในบทหลังๆสามเอ่อสองสามสี่เนี่ยนะคะเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีไม่ค่อยเป็นเนื้อเท่าไหร่มันมีแต่น้ำแล้วมีแต่การยกตัวอย่างแล้วน้ำเสียงของการยกตัวอย่างของเขาเนี่ยค่ะมันเหมือนกับอันนี้เราอาจจะคิดไปเองก็ได้นะคะมันเหมือนกับว่ายกตัวเองมาก <laughs> ยกตนข่มท่านมากๆคือมันจะเหมือนกับเหมือนจะเหยียดนิดๆนะคะเหยียดคนที่เก่งลึกอะเก่งลึกๆแต่เก่งอย่างเดียวแต่ทำอะไรไม่เป็นอะไรเงี้ยค่ะเออมันมันมีความรู้สึกแบบนั้นผสมอยู่นะคะซึ่งคนอื่นอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบเราก็ได้นะอย่างที่บอกว่ามันเป็นความรู้สึกของเราเองนะคะคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกเหมือนเราก็ได้ยังไงก็ลองไปอ่านดูก็ได้นะคะถ้าใครมีเวลาว่างมีเวลาเหลืออยู่นะคะก็อ่านได้นะคะเอาเล่มนี้ไปอ่านได้มันก็อ่านง่ายย่อยง่ายอยู่แล้วก็ยกตัวอย่างค่อนข้างเยอะนะคะเออก็ลองหาอ่านดูก็ได้แต่ถ้าใครไม่ค่อยมีเวลาเล่มนี้ก็ผ่านได้ค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะเล่มสุดท้ายของเดือนนี้นะคะก็คือ fiction หนึ่งเดียวของเราค่ะนั่นก็คือ Insects นะคะแมลงค่ะสำหรับเล่มนี้นะคะก็เป็นนิยายสืบสวนสอบสวนแปลเกาหลีนะคะเรื่องย่อมีอยู่ว่าเปิดเรื่องเนี่ยค่ะโดยการพบร่างของเด็กสาวคนหนึ่งค่ะซึ่งเด็กสาวคนนี้เป็นเด็กที่ผู้ปกครองนะคะแจ้งความว่าหายตัวไปเมื่อประมาณสามปีที่แล้วค่ะซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยตำรวจก็ไม่ได้สืบสวนสอบสวนต่อค่ะเขาก็มองว่ามันเป็นคดีแบบเด็กหายธรรมดาเป็นเด็กใจแตกหนีออกจากบ้านอะไรเงี้ยซึ่งช่วงนั้นนี่คือแบบเจอเยอะมากคดีก็ปิดไปว่าเออเป็นคดีหนีออกจากบ้านนะคะแต่ทีเนี้ยสามปีให้หลังค่ะก็เจอร่างของเด็กหญิงคนนี้นะคะที่สวนแห่งหนึ่งที่ใกล้ๆกับที่พักอาศัยนะคะซึ่งร่างเนี้ยก็คือแห้งไปแล้วนะคะเหมือนกับว่าเสียมานานมากแล้วก็ร่างเนี้ยค่ะบนร่างนะคะมีแมลงปีกแข็งสีเขียวมรกตที่เป็นปริศนาติดอยู่ด้วยนะคะซึ่งตัวแมลงปีกแข็งเนี่ยก็จะนำไปสู่การสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุในการเสียชีวิตนะคะแล้วก็หาว่าใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังของคดีนี้ค่ะผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ค่ะเป็นเด็กคนหนึ่งอ่ะก็เป็นเป็นเด็กหนุ่มแล้วกันนะคะก็เป็นวัยรุ่นละเด็กหนุ่มคนนี้ค่ะที่สาเหตุที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยก็เพราะว่าเด็กหนุ่มคนนี้ เลี้ยงแมลง มีความรัก มีความชอบ มีความหลงใหลในแมลงนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เขายังเคยมีคดีติดตัวอยู่นะคะ เป็นคดีที่ทำให้เขาต้องเข้าสู่สถานพินิจอะไรเงี้ย โดนจับด้วยคดีคดีหนึ่งนะคะ แล้วก็มีประวัติในการลักเล็กขโมยน้อยอะไรประมาณนี้ ซึ่งเลยทำให้เด็กคนนี้กลายเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วก็ถูกจับไปนะคะ แต่ว่าแน่นอนค่ะ มันก็ต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังนะคะ และมันไม่ใช่แค่คดีนี้คดีเดียวนะคะ มันก็ยังโยงใยไปถึงคดีต่างๆที่เกี่ยวข้องอ่ะกับเด็กหาย เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของอ่ะใครหลายๆคนด้วยนะคะ ความรู้สึกหลังอ่านจบนะ เรารู้สึกว่ามันอ่านยากมาก เออ คือเราไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอ่ะ รู้สึกว่ามันอ่านเข้าใจยากนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีศัพท์ค่อนข้างเยอะ เป็นศัพท์ในเรื่องของแมลงเยอะ แล้วก็มีชื่อตัวละครเยอะนะคะ ตัวละครเนี่ยค่อนข้างเยอะ <laughs> คือโผล่มาแป๊บๆก็มีชื่อแล้วอ่ะ อืม การใช้รูปคำ การใช้ประโยคอะไรเงี้ยค่ะ เออ แบบค่อนข้างเข้าใจยาก คือเขาอาจจะเป็นเพราะว่าเขาพยายามที่จะพูดน้อยๆไง พูดน้อยๆแล้วให้เราค่อยๆปะติดปะต่อทำความเข้าใจเอาเองอะไรเงี้ยค่ะ เออ ในบางครั้งเราก็เลยแอบรู้สึกว่า เออ มันเข้าใจยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีปัญหานะ ก็คืออ่านเราต้องอ่านไปเรื่อยๆ อ่านไปสักพักพอใกล้จบเล่มนู่นนะเราถึงจะแบบเข้าใจทั้งหมดนะคะ ในช่วงครึ่งเล่มแรกนะคะ จะรู้สึกว่าเหนื่อยมาก ง่วงมาก แบบงงอ่ะ คือต้องอ่านไปเรื่อยๆนะคะ แต่ไอ้ความเหนื่อยๆเนี่ยค่ะ มันก็จะมาขมวดอยู่ที่ท้ายเรื่อง ตรงท้ายๆเรื่องในช่วงที่มีการรู้ละว่าใครเป็นคนร้ายเงี้ยค่ะ มันก็จะมีแบบแอคชั่นนะ ดิ้นรนเอาชีวิตรอด มีการต่อสู้กันอะไรเงี้ย เออ ก็ ก็สนุกดีค่ะ ก็ให้ความรู้สึกเหมือนดูซีรีส์เกาหลี ซีรีส์สืบสวนสอบสวนเกาหลีนั่นแหละ ที่แบบมันจะมีทั้งลึกลับด้วย มีทั้งน่ากลัวด้วย แล้วก็ตื่นเต้นด้วยค่ะ เออ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกนะคะ ปมต่างๆ หรือตัวละคร character ต่างๆนี่ค่ะ ก็วางได้ดี ดูรู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลดี อ่า คือมันมีตัวเอก สองสาม คนนะคะ ซึ่งเขาก็กระจายบทไปให้ตัวเอกแต่ละคนได้ค่อนข้างดีนะคะ อืม แต่ด้วยความที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการฆาตกรรมเนาะ เออ แล้วก็แมลงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยจึงมีการพูดถึงแมลงค่อนข้างเยอะค่ะ ซึ่งใครที่ไม่ชอบแมลงก็คงรู้สึกขนลุกนิดนึงนะ คือขนาดเราที่ไม่ได้อะไรกับแมลงมากเนี่ยยังรู้สึกแบบผะอืดผะอมอ่ะ เออ เวลามีการพูดถึงแมลงกับร่างอะไรเงี้ยค่ะ เออ มันมีการย่อยสลาย มีการกินอะไรเงี้ย เออ แอบผะอืดผะอมนิดนึงนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ สิ่งที่น่าขยะแขยง น่าผะอืดผะอมจริงๆนะ ไม่ใช่แมลงค่ะ แต่ว่าเป็นความบิดเบี้ยวที่อยู่ในจิตใจของมนุษย์ เป็นความบิดเบี้ยวของสังคมเกาหลีด้วยค่ะ โดยเฉพาะมุมมองเกี่ยวกับเด็กแล้วก็การทารุณกรรมเด็กค่ะ ทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะเออคือประเด็นหลักๆมันก็อยู่ที่เรื่องของการทารุณกรรมเด็กทั้งครอบครัวที่ดีพร้อมแล้วก็ครอบครัวที่ยากจนอย่างเงี้ยต่างก็ทารุณกรรมเด็กเหมือนกันนะคะเออซึ่งซึ่งถ้าใครที่อ่อนไหวกับประเด็นเหล่านี้ค่ะอาจจะระมัดระวังในการอ่านเล่มนี้นิดนึงหรือไม่ก็ข้ามไปเลยก็ได้เพราะว่าพูดถึงเรื่องนี้เยอะมากๆเลยค่ะซึ่งมันก็เป็นแกนหลักของของเรื่องนั่นแหละเนาะ โอเคค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดที่เราอ่านในเดือนมิถุนายนนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิปนะคะเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ